Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่งCoinด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าสู่ช่องครูโด่งนะครับ หลักๆแล้วช่องครูโด่งCoinและครูโด่งChannel จะเป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์และธนบัตรของสะสม บางครั้งจะมีการประกาศรับซื้อ และที่สำคัญจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสม แบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ ได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ซึ่งทั้งสองเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งและลำดับสองของเหรียญกษาปณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า ก่อนอื่นยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับสำหรับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งของเหรียญหนึ่งบาทนะครับ นี่คือเหรียญที่ระลึกวาระที่เจ็ดหรือในกลุ่มของนักสะสมจะเรียกกันว่าเหรียญครบ ยี่สิบห้า ปีองค์การอนามัยโลก หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ สำหรับเหรียญนี้ต้องยอมรับว่าเป็นเหรียญที่ต้องการของนักสะสมค่อนข้างโดยทั่วๆไปนะครับ เรามาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่กันก่อนสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือเก่าแล้วก็ทราบข้อมูลแล้ว ถือว่าเป็นการแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญจะเป็นทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ชนิดราคาหนึ่งบาท วงขอบนอกก็จะเป็นเฟืองจักรหยาบโดยรอบเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหรือว่าความโตของเหรียญนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัม มาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ระดับพระอังสา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ขลุ่ย มหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้านะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญ นี่ครับ ลักษณะของด้านหลังเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลกนะครับ นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ได้รับความนิยมก็จะเป็นลักษณะของงูที่พันอยู่รอบไม้เท้านะครับ ส่วนด้านล่างจะมีคำว่ารัฐบาลไทย แล้วก็มีข้อความว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ เบื้องล่างของข้อความมีบอกชนิดราคาว่า หนึ่ง บาท บอกปีพุทธศักราชนะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก สองพันห้าร้อยสิบหก นี่ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ผ่านมาเกือบ ห้าสิบ ปีแล้ว ภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีเลขบอกราคาว่า หนึ่ง ด้านซ้ายมีบอกว่าบาท สำหรับเหรียญนี้นะครับ วันครบรอบวันละวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก วันที่ประกาศใช้ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก สำหรับเหรียญนี้ที่ได้รับความนิยมเป็นตัวติดลำดับหนึ่ง ก็เนื่องจากว่าเหรียญนี้ผลิตน้อยนะครับ ผลิตเพียงแค่ หนึ่ง ล้านเหรียญ พอผลิตน้อยจึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมโดยทั่วๆไปนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับ ถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้ที่ครูโด่งเห็นนะครับ ก็จะอยู่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าราคาลงมาพอสมควรนะครับ แต่ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสม เอาไว้ให้ลูกให้หลานหรือว่าเอาไว้เป็นมรดกได้สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เฉลี่ยแล้วก็ สองร้อยห้าสิบ บาท จากสมัยก่อนเหรียญนี้ขึ้นมา สามร้อย สี่ร้อย บางทีก็ถึง ห้าร้อย บาทเลย ปัจจุบันก็ราคาลงนะครับ พอราคาลงก็ถือว่าเป็นโอกาสของนักสะสมมือใหม่ที่จะได้สะสมของดีๆ แล้วก็ของที่สามารถเป็นมรดกให้ลูกให้หลานได้ นี่คือเหรียญแรกที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่สองนะครับสำหรับเหรียญที่สองก็คือเหรียญนี้ ก็ต้องยอมรับว่าเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นลำดับสองนะครับ หรือว่าแล้วแต่บุคคลชอบนะครับ แต่ในความเห็นของครูโด่งถือว่าเป็นลำดับสอง เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ทำความรู้จักกับเหรียญชนิดนี้กันก่อนนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทอีกเช่นเดียวกัน ถือว่าเหรียญนี้เป็นวาระที่หนึ่งนะครับ หรือในกลุ่มของนักสะสมจะเรียกกันว่าเหรียญเสด็จนิวัตรพระนคร มาดูข้อมูลคร่าวๆของเหรียญชนิดนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นทองแดงผสมนิกเกิล วงขอบนอกก็จะมีเฟืองจักรอีกเช่นเดียวกันนะครับจะเป็นเฟืองจักรละเอียดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ เก้า กรัม จะน้ำหนักก็จะหนักกว่าเหรียญนี้นะครับ มาดูลวดลายด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระบรมรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระยศของพระองค์ในสมัยนั้นนะครับ ทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ มีรูปตราจักรีนะครับ ประกอบด้วยลายกนกเบื้องล่างมีข้อความว่าเสด็จนิวัตพระนคร โดยมีลายดอกประจำยานนะครับขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างเอาไว้ ทีนี้เรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญ ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าเหรียญนี้ครูโด่งชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆรุ่นนี้ครูโด่งชอบเป็นการส่วนตัวเลย มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญกลางเหรียญมีรูปตาแผ่นดินนะครับ โดยมียอดของตาแผ่นดินนะครับลักษณะนี้จะไม่มีรัศมีนะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผ่านมา หกสิบ ปีแล้วถือว่าเหรียญนี้ยิ่งนานวันยิ่งมีมนต์ขลังนะครับแล้วก็สวยงดงามด้วย ด้านขวาของและด้านซ้ายนะครับมีเลขบอกราคาว่าหนึ่งซึ่งเป็นอักษรไทยแล้วก็อักษรอาหรับิกนะครับตามลำดับเบื้องล่างมีข้อความบอกว่าบาท โดยมีกลีบดอกบัวใหญ่และดอกบัวเล็กนะครับสลับกันเป็นลวดลาย วันครบรอบนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ วันที่ประกาศใช้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่ สำหรับเหรียญนี้นะครับไม่ใช่เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับเหรียญนี้ผลิตสูงถึง สี่ล้านสี่แสนสามหมื่น เหรียญ แต่ถึงแม้จะผลิตเยอะนะครับแต่ก็ได้รับความนิยมลำดับต้นๆเลยนะครับ ในมุมมองของคุณโด่งเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดลำดับสอง ทำไมเหรียญนี้ถึงเป็นเหรียญตัวติดลำดับสองนะครับก็เนื่องจากว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ด้านหน้าจะมีทั้ง พ่อของแผ่นดินแม่ของแผ่นดินอยู่นะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระยศในสมัยนั้นนะครับอยู่ด้วย แล้วที่สำคัญเป็นเหรียญที่ระลึกเหรียญแรกพศแรก ชนิดราคาหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจึงทำให้เหรียญนี้ได้รับความนิยม ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องลองเช็คดูนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกสมัยนี้นะครับ ด้านหัวและด้านก้อยจะหันไปทางตรงกัน แต่สมัยก่อนก็จะผลิตออกมานี่นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นี่คือเหรียญทั้งสองเหรียญนะครับ ที่ได้รับความนิยมสำหรับเหรียญนี้นะครับ สมัยปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตใหม่ๆเหรียญนี้ขึ้นมาสูงถึง สามร้อย ถึง สี่ร้อย บาทเลยนะครับ ครูโด่งก็เคยซื้อมาสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ บาท ก็เนื่องจากว่าสมัยก่อนนะครับ เป็นคนสะสมนะครับ แล้วก็เรายังไม่เท่าทันข้อมูลนะครับ พอไม่เท่าทันข้อมูลเวลาเราด้วยความอยากได้ เราก็เลยสั่งซื้อมา บางครั้งราคาก็อาจจะสูงเกินความเป็นจริง หรือว่าหลายๆครั้งก็อาจจะ ไม่เท่าทัน ก็เลยทำคลิปดีๆมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้นะครับ ปัจจุบันก็ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี เท่านั้นเอง นี่ครับ นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมทั้งมือเก่าและมือใหม่นะครับสำหรับสองเหรียญนี้ เหรียญ ดับเบิลยู เอช โอ และเหรียญเสด็จนิวัตรพระนคร ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันนะครับ รักและปรารถนาดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
What's left? And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.